วันนี้เราจะมา แช่ อามนะครับ กัดสีอาม ขั้นแรกเติมน้ำ ใส่ถัง อามสีน้ำเงินนะครับ เอาแบบเต็มถังเลย อามมันยาว แช่ทีละครึ่ง ก็จะได้อยู่มั้งครับโซดาไฟมันก็นานแล้วนะไม่รู้จะได้ไหม ก็เป็นก้อนแล้ว เทลงเลย น่าจะพอแล้ว เยอะแล้ว หาที่คนก่อน ได้แล้ว ตามไม่กวด คนให้ละลาย เราจะมาดูกันว่ามันจะได้ไหม ถังคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ไม่น่าจะเป็นนะ มันไม่ได้ใช้นานแล้วมันก็ละลายยากอยู่นิดนึง มันเป็นก้อนถืออากาศ มันโดนอากาศ น่าจะพอแล้วมั้ง โอ้โหอะไรแดงๆวะ แดงมาเต็มไหน เราจะมารู้ว่ามันจะได้ไหม เอาไปเลยลงจุ่มลงไปเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะได้ไหม ครับผมก็แช่มา จน ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้ จากสีน้ำเงิน นี่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวแช่อีกสักนิดหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูใหม่ โอ้ใช้เวลานานเกิน ก็โอเคอยู่นะครับ จากสีน้ำเงิน กลายเป็นสี ปีเนียมสีเดิม เอาขึ้นมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ที่รอยลึกๆเนี่ย รอยบาดที่มันลึก มันก็จะไม่ออก แต่ถ้าแช่นานกว่านี้ก็จะออกอยู่นะแต่ผมขี้เกียจ แช่นาน ได้สองสีเลยเพราะว่า แช่ มันแช่ไม่ทั่วนะครับ แช่ได้ทีละครึ่ง ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ พอได้ไหมครับ